ผมติดนิสัยการคิดว่าแบบคิดไปต่อไปต่อไปต่อเสมอมาตั้งแต่ตอนแบบ
อืมอืมอืม เริ่มแล้ว
เริ่มทำวงได้สักพักหนึ่งอย่างเงี้ยฮะ
อืม
เราก็มีในใจอยู่แล้วว่า ถ้าวันหนึ่งไม่ได้ร้องเพลงก็คงจะเป็นคนเบื้องหลัง
อืม
ซึ่งเราก็ซ้อมแต่งเพลงศึกษาการแต่งเพลง มาตลอดก็ผมก็จะเป็นเด็กที่ขอเขาไปนั่งฟัง
อืม อืม
ประชุมด้วยก็จะชอบโดนแบบให้ออกไป
ครับ
<laughs> เพราะว่าเหมือนเราไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ย
อืม
เราก็บอกว่าไม่พูดอะไรเลย เข้าไปนั่งเฉยๆครับพี่
<laughs>
นั่งเฉยๆเขาประชุมขึ้นกระดานกันว่าแบบเพลงไหนเลี้ยงหนึ่งเพลงแล้วก่อนเป็นอัลบั้มใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
นี่เพลงหนึ่งดีกว่าเพลงสองเพลงสามไอ้นี่ก็คนเถียงว่าไม่เอาเพลงนี้ขึ้นเพลงหนึ่งดีกว่าเพลงหัวดีกว่าเราก็ฟังว่า
เพราะอะไร
เพราะอะไรเวลาไปเข้าห้องอัดก็พอเป็นสามคนก็จะแบ่งกันเข้าห้องอัดใช่ไหมครับสมมุติว่าพี่บีมเข้าอัดอยู่เนี่ยผมก็จะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งเสมอคือจะไม่ได้ออกไปจากไม่ได้ออกไปพักข้างนอกก็จะอยู่ฝั่งโปรดิวเซอร์เพื่อฟังว่าโปรดิวเซอร์คอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยฮะหรือแม้กระทั่งตอนคอนเสิร์ตใหญ่ก็จะไปอยู่ที่บอร์ดไปนั่งอยู่ไกลๆแล้วก็อยู่หลังบอร์ดแล้วก็ดูว่า
ครับ อืม
เขาเมาส์อะไรศิลปินบ้าง <laughs> เตรียมตัวไว้ละ
คือเราตั้งใจเลยใช่ป่ะว่าแบบหาความรู้เพื่อจะมาอยู่ข้างหลัง
เพื่อจะเป็นเบื้องหลังใช่ครับ
โห
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเบื้องหน้ามันจะนานแค่ไหน